สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Nest M Classic นะครับผม เราจะมาพูดกันถึงวิธีอัพ skill ของน้องแว่นเนาะ ในเมื่อน้องแว่นเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมขอลัดคิวนิดนึง <laughs> อ่ะ น้องแว่นวันนี้ที่เราจะพูดถึงคือน้องแว่นฝั่ง damage เวทมนต์หรือฝั่ง Alchemist นะครับผม หรืออะไรนักเล่นแร่นักเล่นธาตุอะไรสักอย่างหนึ่งในภาษาไทยต้องขอโทษที่ผมจำไม่ได้ <laughs> นะครับ คราวนี้เจ้าฝั่งเวทมนต์เนี่ยหรือ Alchemist เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 2 สายเช่นกัน ก็คือสาย damage จัดๆเลยก็คือสายน้ำกับไฟนะครับ กับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่ง damage ธาตุมืด อันนี้ damage ธาตุมืดเนี่ยมักจะเป็น debuff เป็นตัวป่วนแล้ว support ได้ มากกว่าที่จะเป็น damage นะครับ แต่ทำ damage ได้เช่นกันนะ ถ้าเราจะบิวให้เป็น damage สุดๆเลยก็ทำได้ แต่อาจจะไม่สู้เท่ากับน้ำไฟนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันก่อนถึง Adept หรือฝั่งน้ำไฟนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็น Adept นะครับ อ่ะวิธีอัพ skill มาดูกันครับคลาสแรกเนี่ย ด้วยความที่ skill มันยังไม่มีเป็นความสามารถทางเวทมนต์สักเท่าไหร่นัก อาจจะมีที่ถ้าอันเนี้ย ตัวเนี้ยถ้าเรายิงออกไปมันจะเป็น damage เวทมนต์ก็จริง ถ้าเราใส่ ไอ้เจ้าตัวคาบาร่านะ ก็คือตัวที่เราเหมือนเป็นปืนยิงฉีดน้ำแต่แนะนำให้อัพไฟดีกว่านะครับ เพราะว่าเราเป็นถ้าเป็น damage ฝั่งน้ำไฟเราจะอัพธาตุไฟด้วย ตัวนี้จะใช้ damage ได้แรงกว่า ส่วนอันอื่นเอามาใช้ได้ใน PVP นะครับ พวก stun พวกเนี้ย แต่ลื่นแว็กเนี่ยแนะนำทุกคนต้องอัพ และต้องควรจะต้องอัพให้มันเต็มเนาะ เพราะว่ามันจะมีโอกาสในการล้มแล้วมันบอสล้มทีนึงอะ่ะ มันขัด skill ได้ดีมากเลยนะครับ แถมเพิ่มการเคลื่อนที่เพิ่มการ move speed เป็นจะบอกเป็น buff ก็ไม่เชิงเนาะมันเป็น skill active แต่เพื่อนๆที่มาเหยียบเนี่ยสำคัญมากเลย มันช่วยให้ เรา move หลบ skill บอสได้ดีนะครับ ส่วนอันเฟโดผมอัพไว้ที่ 3 เลยเต็มเลย เพราะว่ายิ่งอัพยิ่งถึกนะครับ เจ้าหุ่นเนี่ยมันจะเลือดเยอะกว่าเรา 600%เลย แล้วก็ skill เลือกอันเฟโดอันนี้ต้องอัพครับ แล้วก็ตู้ automate เนี่ย ตู้อันนี้เป็นตู้กับข้าว <laughs> มันก็จะสุ่ม buff ออกมา มีคีมี def มี ATK มี HP มี mana แล้วแต่ที่จะสุ่มนะครับ อันนี้ก็อัพไว้ ต่อมามาดูฝั่ง Alchemist กันบ้างครับ ฝั่ง Alchemist เนี่ย ผมตัวนี้นะ อย่างที่บอกไปเราจะทำเป็น damage น้ำไฟนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายกับตรงกลางมันจะเป็น damage น้ำกับไฟเนาะ อ่ะ ฝั่งซ้ายสุด Magma Punch เราอัพไปเลย ความจริงมันอัพเต็มได้ 9 แหละ แต่ว่าผมแบ่งไปอัพฝั่งพิษด้วยนิดนึง หรือฝั่งสายมืดนิดนึง เดี๋ยวจะบอกเหตุผลนะครับ อัพตามนี้ก่อน 7 Magma Wall อันนี้ Magma ไอ Magma Punch เนี่ย ถือเป็น skill เก็บ bubble นะ เดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้เดี๋ยวจะอธิบาย Magma Wall อัพ5แล้วก็ Magma Wave อัพ3เพราะว่ามันอัพได้แค่นี้เนาะ แล้วก็อัพอันนี้เป็นทางผ่าน ซึ่งมันก็จะเพิ่มโบนัสแหละ ทางธาตุไฟกับธาตุน้ำเนี่ยเพิ่มโบนัส แล้วก็ ulti ฝั่งนี้ครับ อันนี้คือ ulti ฝั่ง Adept ส่วนมาตรงกลาง อัพ Cocktail Cocktail เป็น skill buff skill buff ที่ดีมากๆนะครับ เป็น skill buff ที่ดีมากๆ ในที่นี้คือเขาจะ buff อะไรบ้างเพื่อนๆมาดูนี่ ถ้าเพื่อนๆใช้ bubble 6ชิ้นนะ เดี๋ยวจะอธิบายเนาะใช้ bubble 6ชิ้นเนี่ย เพื่อนๆจะได้ทั้งตั้งแต่ bubble 2ชิ้น 4 ชิ้นเลย ก็คือได้ทั้ง strength agi int เนี่ย3ค่า status เนี้ยบวกไปเลย 15%แล้วก็อัตราการฟื้นฟูเนี่ย ฟื้นฟู skill เนี่ยก็คือการรีเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ดู อ๋อ ยังเหมือนเดิม อ่ะ ดูนะ ฟื้นฟูรักษาเพิ่มขึ้น 15%เวลาเราฮิวอะเนาะของ skill รักษานะแล้วก็สุดท้ายเป็น cooldown ต่างๆ เนี่ย มันจะลดลง 10%ในช่วงที่เรามีค็อกเทลนะครับ อ่ะ ดังนั้นคนที่ buff ควรจะต้องเก็บ bubble ก่อนให้ครบนะครับ ก่อนจะไปที่อื่น เรามาพูดถึง bubble กันก่อนเนาะ เจ้า bubble คืออะไร เจ้า bubble คือ skill ที่คือ passive ที่มันจะเด้งมาหลังจากเรากดใช้ skill เช่น เรากดใช้ skill นี้ เห็น bubble ซ้ายบนนี้ไหมครับ มันขึ้นมา1กดอันนี้ขึ้นมา 2 รวมเป็น 3 กดอันนี้ขึ้นมา1ปลานี้ยังไม่ขึ้นเพราะเป็นคัสแรก มีคัส2ขึ้นมา1เนี่ยขึ้นมา1เนี่ยขึ้นมา พวกนี้คือ bubble ต่างๆครับ skill bubble เนี่ย ไอ้เจ้า passive bubble เนี่ย มันจะเป็นตัวพลิกเกมของ damage ฝั่ง Adept เลย ถ้าคุณสามารถเก็บ bubble ได้และไม่ใจร้อน กดใช้ skill ก่อน โดยที่ไม่มี bubble นะ ไม่ใจร้อน คุณจะตีแรงมาก ถ้าคุณใช้ bubble ตลอดเวลานะครับเราจะมาดูกันดีกว่าว่า เจ้า bubble เนี่ยสร้างช่วยอะไรบ้าง อันดับแรกเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วในค็อกเทลเนาะ ถ้าคุณใช้ bubble ทั้งหมด 6 stack คุณจะสามารถ buff ออกมาทั้ง 3 ชั้นได้เลยแบบนี้ เดี๋ยวผมกดที่ buff กดข้อมูล buff อ่ะจิ้มมา ถ้าเราใช้ 6 stack เห็นไหมว่าเราได้ทั้งหมดเลยนะครับ ปิดไว้ก่อน แล้วก็มีอันไหนอีกบ้าง เดี๋ยวผมขอเรียง bubble ก่อนมีอันไหนอีกบ้างล่ะที่ใช้ bubble มาดูกันนะครับ skill ที่ใช้ bubble อีก มันจะบอกเลย เช่น ไม่ใช่เช่น เป็น skill หลักเลยด้วยซ้ำ Magma Wave เขาจะใช้ bubble 5 ลูก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาจะเพิ่มระยะที่กว้างขึ้นมาก ๆ และเพิ่ม damage อีก 70%ในการตี ซึ่งแรงมากนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ulti ใช้ bubble เหมือนกัน 5 ลูกนะครับ ดังนั้นเราสามารถทำอย่างนี้ได้เลย เวลาเราใช้ skill อะเนาะอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวอัพให้มันเสร็จก่อนเนาะอ่ะไอตัวนี้กระปาน้ำแข็ง ผมอัพไว้1เป็นทางผ่านสำหรับมือน้ำแข็ง เพราะมันจะเป็น auto คอยตีตีมอนตีบอสให้เราได้นะครับแล้วก็อันนี้ต้องอัพเนาะเพราะว่ามันจะไปเพิ่มเหมือน passive เรา เพิ่มฝั่ง damage เราเพิ่ม INT เรานะครับ แล้วก็ต่อมา slime slime ผมอัพไว้1 1อัพไว้ทำไม เพราะว่าเจ้า slime มันจะคอยป่วน คอยแช่ คอย burn คอยพิษใส่มอน ดังนั้นควรจะต้องอัพ เพื่อนๆหลายคนละเลยเขา มันสำคัญนะ อ่ะ ดูนะ ถ้าเราเรียก slime ตอน bubble ที่ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า ใช้ bubble ที่ 6 ใช้ bubble ที่ 6 อันเนี่ย เขาจะเพิ่มทั้งโจมตีพิษ โจมตีน้ำแข็ง แล้วก็โจมตีธาตุไฟกับพื้นฐานทั้งหมดเลย ดังนั้นควรจะต้องใช้ bubble 6 อันในการเรียกเขา 1 ตัวนะครับ สามารถเรียกได้สูงสุด 2 ตัวนะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูทั้งหมด ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ ส่วนอันนี้เป็น passive ผมเอาไว้เก็บ bubble แต่ไม่ได้เอาไว้ทำ damage นะ แต่ทำได้ทำ damage ได้ แล้วก็สร้างพิษได้นะครับ อันอื่นยังไม่อัพ Injector อันนี้ผมอัพมาไว้ทำอะไร ไว้เก็บ bubble เช่นกัน แล้วก็อันนี้ก็อัพมาไว้เก็บ bubble นะครับ แต่สร้าง damage เป็นพิษ burn พิษได้ด้วยเช่นกันนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่า skill ไหนเพิ่ม bubble เพื่อนๆเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะ เมื่อใช้ skill จะได้รับเงามายาวิชาแปรธาตุมันคืออันนี้แหละคือ bubble นะครับ <coughs> เนี่ยเมื่อใช้ skill จะได้1เมื่อใช้ skill จะได้1อะไรอย่างนี้นะครับแต่อันเนี้ยผมใช้แล้วมันได้2นะ มันไม่ได้ได้1นะ เนี่ยอาจจะมันเป็นที่ดูนะ ผมกดใช้เนี่ยมันได้2เลยนะครับ แต่มันก็จะมี skill ที่ซ่อนอยู่เช่นการ dash แล้วก็ต่อยน้ำแข็ง มันจะต่อย skill นี้ได้เลย แต่ผมเอามากดใช้ด้วยเพราะว่าเผื่อผมไม่อยากใช้ dash นะครับ คราวนี้ตอนนี้เราเก็บ bubble ก่อน step นะ การเข้ามาเก็บ bubble ให้ครบ พอครบแล้วปุ๊บเรา buff cocktail ก่อนเห็นไหมมันจะใช้ไป6เสร็จปุ๊บเราเก็บ bubble เหมือนเดิมครับ dash เก็บ bubble กด skill dash เก็บ bubble พอ bubble 10ปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำคือกด Magma Wall ต่อด้วย Magma Wave อันนี้คือดัน damage damage จะแรงมากเพื่อนๆเห็นไหมขนาดไม่ติดคีย์นะแล้วก็วน loop เก็บ bubble ไปด้วยๆพวกเนี้ยที่ผมอัพ skill พวกนี้มาเพราะมันจะทำให้เราเก็บ bubble ได้ไวขึ้นนะครับเนี่ยพอเก็บ bubble ได้ขึ้น bubble 10ปุ๊บใช้ ulti ได้เลยนะครับเนี่ยพอได้10อีกแล้วใช่ไหมทำอะไรทำ damage หลักได้เลยซึบ Magma Wall Magma Wave แล้วก็เรียกต่อ แล้วก็เรียง bubble ต่อ แล้วอย่าลืมอะไรครับ slime ล่ะ ใช่ไหมเมื่อกี้ลืม slime เลยปาเก็บ bubble เราเรียก slime ได้อีกตัวไหมพอครบ6แล้วเรียก slime ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมให้ดู slime ว่า slime ทำอะไรเนาะเห็นน้อง slime ไหมน้อง slime จะแปลงร่างทำนู่นทำนี่ อันนี้เป็นมือน้ำแข็งตบน้ำแข็ง มันก็จะตบหนืดน้อง slime จะแปลงร่างเป็นอะไรอีกมือน้ำแข็งอยู่ มันจะสุ่มนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บ bubble ไว้ก่อน อันนี้เป็นพิษเห็นไหม มันก็จะ burn พิษ แล้วก็บอสก็จะติด stack พิษต่อ แล้วเราเรียกได้ 2 ตัวใช่ไหมมันก็จะทั้งพิษ ความจริงมัน stack น้ำแข็งได้ด้วยนะ เนี่ยผมจะปล่อยให้น้องทำไปเรื่อยๆเนาะ แล้วเดี๋ยวจะดูว่าบอสจะติดน้ำแข็งตอนไหน มันจะสุ่ม skill ดังนั้นเราจะ control มันไม่ได้ เนี่ยพิษหรือ burn ไฟเห็นไหมน้องติด burn ไฟ น้องทำให้เป็นพิษ แล้วน้องก็ชกให้หนืดเป็นน้ำแข็ง เนี่ยน้องจะทำแบบเนี้ย เนี่ยติดแช่แข็งแล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือเคล็ดลับเลย <laughs> ดังนั้นอันนี้คือทั้งหมดของ Adept ถ้าคุณสามารถเลี้ยง bubble ได้ดีพอ ใช้ skill แบบไม่รีบร้อน คุณจะทำ damage ได้แรงมาก ๆ ถือเป็น damage หลักของปาร์ตี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนผมเล่นในคอมเนี่ย ผมก็เล่น Adept เนาะ เป็น damage หลัก ตอน patch ช่วง มังกรทะเลทราย <laughs> แล้วก็ผมก็ยังมีใช้ Shooting ด้วยอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวไว้จะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งเนาะว่ามี Shooting เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง แต่คลิปนี้น่าจะยาวเดี๋ยวผมขอแยกฟิสิกส์ออกไปอีกคลิปหนึ่งเนาะ สำหรับวันนี้ขอฝากสปอนเซอร์เราไว้ก่อนเลย Richman Shop สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเติมเกมร้านนี้ เติมถูกเติมดีเติมไว ปลอดภัยหายห่วงเพราะผมก็เติมตลอดนะครับ มีบริการผ่อนชำระด้วยตามลิงก์ข้างล่างไปได้เลยนะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ